มาตรการส่งเสริมการจ้างงานให้แก่ผู้ที่สำเร็จการศึกษาใหม่และผู้ว่างงานทั่วไปจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยกระทรวงแรงงานได้จัดทำโครงการส่งเสริมการมีงานทำให้แก่ผู้ที่สำเร็จการศึกษาใหม่และผู้ว่างงานทั่วไปประกอบด้วย สาม มาตรการดังนี้ มาตรการที่หนึ่ง มี สอง กิจกรรม กิจกรรมที่หนึ่ง สนับสนุนการจ้างงานแก่ผู้ที่สำเร็จการศึกษาใหม่เป็นการดำเนินการแบบบูรณาการทำงานร่วมกับนายจ้างสถานประกอบการในรูปแบบประชารัฐ โดยรัฐบาลให้การสนับสนุนเงินค่าจ้างตามระดับการศึกษาร้อยละห้าสิบของเงินเดือน แต่ไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน และนายจ้างสถานประกอบการต้องอยู่ในระบบประกันสังคม และไม่เลิกจ้างลูกจ้างเดิมเกินกว่าร้อยละสิบห้าภายในระยะเวลาหนึ่งปี ทั้งนี้ผู้ที่จะได้รับการจ้างงานคือ ผู้สำเร็จการศึกษาใหม่ในระดับ ปวช ปวส และปริญญาตรีที่มีอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปี หรือจบการศึกษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป้าหมายการจ้างงานรวม สองแสนหกหมื่น คน มีระยะเวลาการจ้างงาน หนึ่ง ปี ใช้งบประมาณ สองหมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหกจุดสี่ ล้านบาท กิจกรรมที่สอง สนับสนุนผู้ว่างงานทั่วไปที่เคยผ่านการจ้างงานมาก่อน กลับเข้าสู่การจ้างงานอีกครั้ง โดยจะทำควบคู่กับกิจกรรมแรก เป็นการช่วยเหลือผู้ว่างงาน ตกงาน ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า จำนวน เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยสี่ คน ให้กลับเข้าสู่ตลาดแรงงาน ทำให้นายจ้างสถานประกอบการดำเนินกิจการได้อย่างต่อเนื่อง ไม่เกิดปัญหาขาดแคลนแรงงาน และผู้ว่างงานมีงานทำ มีรายได้เลี้ยงดูตนเองได้ และไม่เป็นภาระของสังคม ซึ่งทั้งสองกิจกรรมกระทรวงแรงงานจะขอรับการจัดสรรงบประมาณจากกระทรวงการคลัง ภายใต้พระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงิน เพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยา และฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาตรการที่สอง การจัดงาน Job Expo Thailand สองพันยี่สิบ กำหนดจัดงานในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กระทรวงแรงงานจะนำสถานประกอบการที่มีความต้องการจ้างงานในทุกประเภทอุตสาหกรรม หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ และหน่วยงานภาครัฐเข้าร่วมกิจกรรมรับสมัครงาน โดยกระทรวงแรงงานจะเตรียมตำแหน่งงานว่างเพื่อรองรับคนหางานประมาณ หนึ่งล้านอัตรา รวมทั้งกิจกรรมการจัดแสดงการประกอบอาชีพอิสระที่อยู่ในความสนใจ เช่น การขายของออนไลน์ ซึ่งเป็นการแสดงการประกอบอาชีพ และการแนะแนวอาชีพรูปแบบใหม่ หรือ New Normal แบ่งเป็นโซนต่างๆ ประกอบด้วย โซนนิทรรศการเทิดพระเกียรติศาสตร์แห่งพระราชา โซนหน่วยงานภาครัฐ โซนหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ โซนเวที และโซนการสาธิตอาชีพ และแนะแนวอาชีพ โดยจะใช้งบประมาณจากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน หรืองบประมาณอื่นที่รัฐบาลสนับสนุน มาตรการที่ สาม รวบรวมข้อมูลการจ้างงานและพัฒนาทักษะฝีมือแรงงาน กระทรวงแรงงานได้จัดทำช่องทางหรือแพลตฟอร์ม ภายใต้ชื่อ ดับเบิลยู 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 ไทยมีงานทำ ดอท คอม ในการเป็นศูนย์รวมของการจ้างงานและการพัฒนาทักษะฝีมือแรงงาน โดยมีเป้าหมายตำแหน่งงาน หนึ่ง ล้านอัตรา เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงแหล่งการจ้างงานทั้งภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ และภาคเอกชน ซึ่งมีตำแหน่งงานประจำ ตำแหน่งงานพาร์ทไทม์ คนพิการ และผู้สูงอายุ รวมถึงตำแหน่งงานในต่างประเทศ ซึ่งจะทำให้ประชาชนสามารถค้นหาการจ้างงานชั่วคราว ค้นหางานทั่วไป และค้นหาหลักสูตรการฝึกอบรมฝีมือแรงงานได้จากการใช้แพลตฟอร์มเดียว